สวัสดีค่ะ แอดมินนี้จากหนองม่วงการเกษตรนะคะสำหรับลูกค้าชาวไร่ข้าวโพดนะคะ เจอปัญหาหนอนนะคะหนอนหนังเหนียวหนอนดื้อนะคะหนอนตัวใหญ่นะคะ ในช่วงข้าวโพดออกดอกหัว วันนี้แอดมินมีสารมาแนะนำค่ะ ใช้ชุดนี้ได้เลยค่ะซูมิโลดีนนะคะ สารเฟนโพพาทินนะคะ ใช้คู่กับเบนเทนนะคะ โนวาลูลอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ทั้งหนอนกระทู้หนอนม้วนใบนะคะหนอนแย่ผักหนอนใบขาวนะคะ และยังได้ในเรื่องของเพลี้ยไฟลงใหม่นะคะ เพลี้ยอ่อนได้เลย ใช้คู่กับตัวนี้เลยจ้าไทโคนะคะอีมาเมกตินฉีดแล้วเขียวนะคะ เสริมฤทธิ์ในการกำจัดตัวอ่อนตัวแก่นะคะ แล้วก็แม่บินนะคะ ลดการลอกคราบนะคะ เรียกได้ว่า หนึ่ง ชุดนะคะ ครบทั้งวงจรเลยนะคะ ลูกค้า หนึ่ง ชุดนะคะ เลี้ยงส่งนะคะ ต่อพื้นที่ สิบ ไร่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญสามารถบวกฮอร์โมนผสมเกสรด้วยได้เลยนะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ สินค้าทั้งหมดอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะ